วัสดีช่วงบ่ายๆนะคะ ก็สวัสดีช่วงบ่ายนะคะ ก็คือวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องปุ๋ยนะคะ เราเคยพูดไปแล้วนะคะ เราเคยให้ปุ๋ยกับ ปุ๋ย A และปุ๋ย B กับพืชที่เราปลูกในกระถางนะคะ วันนี้เราก็ไปศึกษามาคร่าวๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องปุ๋ยนะคะ คือตอนนี้เรากำลังคิดจะปลูกพืชในกล่องโฟมนะคะ ก็จะปลูกในน้ำนะคะ แล้วก็ใส่กล่องโฟมนะคะ คราวนี้เราก็จะต้องมาศึกษาด้วยว่าการที่จะปลูกพืชใส่กล่องโฟมนั้น มันจะต้องเตรียมตัวยังไงทำอย่างไรนะคะ ซึ่งเราเป็นมือใหม่จริงๆค่ะ อย่างตัวที่เห็นนี้ไม่ไม่ใช่ผักบุ้งนะคะ ที่เราจะปลูกนะคะ ก็คงต้องขออนุญาตเอาออกก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะปลูกผักบุ้งด้วยนะคะ ในแต่ละวันนะคะ เราจะทำการปลูกผักไปวันละนิด เราก็ปลูกผักไปวันนั้นละนิดนะคะ ก็มันก็ค่อยๆขยายไป ซึ่งตอนนี้ผักของเรายังไม่สวยค่ะ ผักของเราเพิ่งเปิด เปิดแปลงผักแล้วก็เพิ่งได้ลงจริงๆ เพราะว่าเราเพาะมาแล้วประมาณสองสัปดาห์นะคะ เรากำลังลงปลูกนะคะ ปลูกไปวันละแปลงสองแปลงค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็ค่อยๆปลูกไปวันละแปลง แปลงสองแปลงนะคะ ก็ตอนนี้ก็รอให้ปุ๋ยแล้วก็รอให้มันสวยงามค่ะ ค่ะ พอพูดถึงเรื่องปุ๋ย A ปุ๋ย B นะคะ ปุ๋ย A ปุ๋ย B นะคะ ก็คือ อ่า อ่า มัน มันเป็น อ่า ปุ๋ย ปุ๋ยแห้งเนาะ ที่เอามาผสมน้ำ แล้วก็เอามาลดน้ำที่เราปลูกพวกผักไฮโดรโปนิกนะคะ แต่ในส่วนของเรานั้น ในส่วนของเรานั้นก็คือผักที่เราจะปลูกกับไฮโดรโปนิกนั้นก็คือเราเพิ่งได้กล่องโฟมมา แล้วก็สถานที่เรายังไม่เอื้อนะคะ เราก็เลย อ่าได้ทดลองนะคะ ก็คือซื้อปุ๋ย A กับปุ๋ย B มาจากงานเกษตรแฟร์นะคะ อ่า เมื่อ เมื่อ เมื่อกุมภาที่แล้วนะคะ จาก อ่า ไป ไปได้มาจากมอ เกษตรอีสานใต้นะคะ แล้วดังนั้นก็คือเราก็ได้ต้น อ่า มะเขือเทศมาประมาณสิบต้นนะคะ เป็นมะเขือเทศที่ลูก ลูกดกอ่ะสวยอะค่ะ ก็ได้ต้นเล็กๆมานะคะ ก็เอามาปลูก พอปลูกเสร็จปุ๊บเราใส่ปุ๋ยธรรมดาต้นมันก็ยังแค่ๆแกรนๆนะคะ เราก็มีปุ๋ย A ปุ๋ย B อยู่นะคะ ตัวนี้นะคะ ปุ๋ย A ปุ๋ย B นะคะ เราก็เอาลองผสมกันหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ หนึ่งฝาต่อหนึ่งฝานะคะ หนึ่งต่อหนึ่ง แล้วก็ผสมน้ำอีก ยี่สิบ ลิตรนะคะ ก็อาจจะผสมเยอะไปนะคะ ต้องลองดูอะค่ะ แล้วเราก็เอาไปรดตรงโคนต้นของมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ผักอยู่หน้าบ้านนะคะ เป็นอันว่าผักของเรามันสวยอะ ใบมันเขียว เขียวกว่าปกติที่เราใส่ปุ๋ยธรรมดาไป เราก็เลยแล้วแล้วผลมันก็ดกด้วยแล้วผลมันก็แข็งแรงด้วยอะค่ะเราก็เลยอ่าลองลองดูก็ตอนนี้กำลังศึกษานะคะก็คือเป็นครั้งครั้งครั้งแรกที่เราจะเอามาลงในแปลงผักซึ่งเราลงไปแล้วในคลิปแรกนะคะที่ว่าเกี่ยวกับปุ๋ย A ปุ๋ย B นะคะเราก็เอาไปลดแล้วในกระหล่ำของเรานะคะกระหล่ำผสมแล้วก็ลดในกระหล่ำในกระถางนี่แหละค่ะเรายังไม่ได้ปลูกผักในในไฮโดรโปนิกเลยนะคะดังนั้นนะคะปุ๋ย A ปุ๋ย B นะคะก็เอาคร่าวๆก่อนเนาะเอาคร่าวๆก่อนก็คืออ่าใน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 ปุ๋ยเนี่ยในหนึ่งซองเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยที่เราไปซื้อมาเนี่ยนะคะก็จะเป็นปุ๋ยแห้งเนาะที่เป็นแยกออกเป็นปุ๋ย A และปุ๋ย B เขาก็จะเขียนบอกว่าเป็น A ตัวนี้นะคะ เนี่ยตัวนี้เป็น A นะคะ A นะคะปุ๋ย A หนึ่งซองแล้วก็น่าจะเป็นตัวนี้น่าจะเป็นพวกสังกะสีอะไรเนี่ยค่ะเนี่ย A นะคะตัวนี้แยกเลยนะคะเป็น A นะคะตัวนี้ก็เป็น A นะคะในส่วนนี้ก็คือใช้น้ำหนึ่งลิตรนะคะใช้น้ำหนึ่งลิตรเวลาเราจะใส่น้ำเราอย่าเพิ่งใส่ให้ถึงหนึ่งลิตรเราก็คือใส่ไปในขวดที่ยังมีน้ำนิดนึงนะคะพอที่จะให้ทำทำละลายให้ปุ๋ยละลายเข้ากันตัวนี้ส่วน A นะคะอย่าเอาไปผสมกับ B นะคะให้ละลายแล้วพอปุ๋ยละลายเสร็จเราก็จะเพิ่มเติมน้ำเข้าไปให้มันได้หนึ่งลิตรความอ่า อ่า ตัวปุ๋ยมันก็จะเสมอในหนึ่งลิตรนี้ก็จะเป็นหนึ่งลิตรพอดีนะคะคือเทคนิคในการผสมก็คืออย่าให้น้ำมันถึงหนึ่งลิตรพอละลายปุ๊บตัวเนื้อปุ๋ยเข้าไปน้ำมันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะดังนั้นพอมันละลายเสร็จเราค่อยเพิ่มน้ำเข้าไปนะคะส่วนของ A ผสมออกมาจะเป็นสีนี้นะคะสีนี้นะคะส่วนของ A แล้วดังนั้นเราก็จะมาผสมส่วนของ B ต่อนะคะก็ผสมไปนะคะผสมเนี่ยอย่าอย่าเพิ่งใส่น้ำเยอะนะคะพอให้มันละลายถ้าเกิดความการทำละลายเสร็จนะคะเสร็จปุ๊บเราก็เอาไปผสมกันได้แล้วเพิ่มน้ำเข้าไปให้มันได้หนึ่งลิตรมันก็จะเป็นตัวนี้ออกมานะคะปุ๋ย B นะคะพอเสร็จปุ๊บเราก็แยกขวดไว้อย่างนี้เวลาจะใช้ เราก็เอาหนึ่งต่อหนึ่งมาผสมกันเราจะไม่เอาผสมกันเลยนะคะเพราะว่าปุ๋ยสองชนิดนี้มันเอาไปรวมกันแล้วมันจะตกตะกอนแล้วมันจะทำให้คุณภาพของปุ๋ยเสื่อมไปนะคะแล้วแล้วเราก็ในที่ตรงนี้นะคะตอนนี้ก็คืออยากลองนะคะเพราะว่ามันเป็นปุ๋ยน่ะมันเป็นปุ๋ยน่ะแล้วเราเอาไปใส่ในต้นมะเขือเทศของเราแล้วมันออกออกลูกดกดกแล้วมันก็แข็งแรงด้วยนะคะแล้วมันทำให้ใบของของมะเขือเทศน่ะสวย ลูกสวยด้วยดังนั้นเราก็จะมาลองกับผักในดินนะคะแหมมันเป็นปุ๋ยมันก็ น่ะลองดูนะคะ เพราะว่าเราอยากรู้เราต้องลองเนาะ เราก็จะออกนอกเหนือทฤษฎี แต่ว่าเราก็จะอ่านหนังอ่านอ่านศึกษาไปแล้วก็ลองไปด้วย แต่ว่าให้อยู่ในขอบเขตนะคะอันนี้ก็เราก็ผสมเสร็จ ตัวนี้เรายังจะยังจะยังไม่ผสมนะคะ ตัวนี้เพิ่งเราเพิ่งได้ปุ๋ยมาก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ เรื่องปุ๋ย A ปุ๋ย B นะคะ เมื่อผสมออกมาแล้ว A มันจะเป็นแบบนี้สีอย่างนี้นะคะ B จะเป็นสีอย่างเงี้ย เวลาใช้เราค่อยเอามาผสมกันใส่น้ำนะคะ แล้วเอาไปอ่า ราดต้นผักของเรา แต่ถ้าเป็นไฮโดรโปนิกเขาก็จะผสมไปในน้ำแล้วเขาก็จะคนให้ทั่วนะคะสำหรับปุ๋ย A ปุ๋ย B นะคะ เดี๋ยวเรื่องธาตุอาหารของพืชเดี๋ยวเราจะมาคุยกันวันหลังนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาได้ปุ๋ย A ปุ๋ย B มาก็เลยนำมาอวด แล้วก็ความรู้เล็กๆน้อยๆที่ได้สัมผัสมานะคะ เดี๋ยวผักของเราเป็นเช่นไรจากผักจากปุ๋ย A ปุ๋ย B นะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ